แน่นอนประธานรัฐสภาเห็นวันนี้
ครับ
ระหว่างก้าวไกลและเพื่อไทยมองเข้าไปเนี่ยกังวลไหม
ผมไม่กังวลใจเลย
เพราะว่า
เพราะสุดท้ายมาทุกคนก็จะคิดได้ นะฮะ คนนั้นก็บอกว่าผมน่าจะเป็นฝั่งนี้ก็บอกฉันน่าจะเป็น
ครับ
และสุดท้ายมาทุกคนก็จะถามว่าอันนี้พูดภาษาหยาบหน่อยนะ
ครับ
เอ้พวกเราเนี่ยพวกกูเนี่ยโดนอะไรมาบ้างวะ
อืม
โดนปฏิวัติมากี่ครั้ง
อืม
อย่างผมเนี่ยถูกจับไปขัง อย่างน้อย3 ครั้งแล้ว
ครับ
นะฮะ ซึ่งการขังเกิน7 วันเนี่ย องค์การสหประชาชาติถือว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนถ้าไม่มีข้อกล่าวหาแต่ก็ลูกพี่ก็ขังผมมา20
ครับ ครับ
กว่าวัน ครั้งที่2ก็8 วันมันเกินหมด
อืม อันนี้ในช่วงปี
ช่วงปี 49 7 แล้วก็วาระอื่นๆอีกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
49 และ 57 ครับ
หลายท่านเนี่ยที่มีประวัติศาสตร์มีประสบการณ์ที่ได้ถูกกระทำมาในเรื่องการละเมิดสิทธิ วันนี้บ้านเมืองเนี่ยเรากลับเข้าไปอยู่ในรูปในรอยเนี่ย ไอ้เรื่องความเป็นประธานสภาเป็นประธานรัฐสภากับความเป็นประชาธิปไตยเนี่ย
ครับ
ความเป็นประชาธิปไตยนะสิทธิเสรีภาพมันใหญ่กว่าตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยต้องคุยกัน
อืม